สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ BannSaendeeGarden นะคะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวสวนองุ่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเที่ยวดูสวนองุ่นนะคะ นี่ เป็นสวนองุ่นของลุงข้างๆบ้านกันนี้เองค่ะ ข้างหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นสวนของลุงองอาจนะคะ ทุกคนที่บ้านบางทองนะคะอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่เลยทุกคน องุ่นมีสายพันธุ์นะคะ มีชื่อสายพันธุ์ด้วย โหย ลุงบอกว่าอันนี้เลี้ยงมาประมาณสี่เดือนนะคะ เราก็ไปศึกษาวิธีเลี้ยงองุ่นมากับลุงค่ะ เนี่ย ดีมากๆ เราว่าเราจะอยากปลูกองุ่นแล้วสิ วันนี้เราก็เลยมากับน้องสาวนะคะทุกคน มาซื้อองุ่นของลุงนะคะ ได้มาด้วยนะสองต้น ลุงเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงใส่อ่ายางรถยนต์นะคะทุกคน องุ่นที่เห็นนี้ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภานะคะทุกคน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง สี่เดือนนะคะ ให้ลูกติดลูกแล้วนะคะ แล้วก็ลูกเนี่ยมีการสั่งจองแล้ว เดี๋ยวจะตัดได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ลุงบอกว่าถ้าถึง เดือนที่จะตัด จะให้มาดูอีกครั้งค่ะ นี่ เราจะได้มีโอกาสเห็นลูกที่เต็มๆ เราได้สั่งอ่าไว้มะละกาของลุงมาหนึ่งชนิด แล้วก็
โหทุกคน
อีกอันหนึ่งชื่ออะไร
มีองุ่น
จำไม่ได้นะคะ
ที่ ผ่านการจองไว้แทบทั้งหมดนะคะเนี่ย
สั่งมาสองชนิดนะคะ เราสั่งลุงมา
เราจะมาตอนที่องุ่นที่พร้อมกินอีกทีนะคะ ลุงจะให้มาชมค่ะ
อ่าลุงเลี้ยงเนี่ยมีแรมโบ มีสวีท มีไว้มะละกา
เนี่ยค่ะทุกคนเราก็ไปได้มาสองต้นนะคะ
ด้วยนะคะ นี่
องุ่นจากบ้านลุงนะคะ อ่า ชื่อมานิเคียวฟิงเกอร์ แล้วก็ ไว้มะละกา นี่ ไปถลุงมาแล้ว ก็กะว่าเดือนหนึ่งจะได้สักคู่หนึ่งก็ยังดีนะคะ อืม ที่ที่บ้านเราเอง มีองุ่นใกล้บ้านก็ดีนะคะทุกคน เราก็อยากปลูกองุ่นไว้ด้วย ปลูกไว้เป็นของตัวเองด้วยนะคะ
อย่างน้อยเราก็มีที่ปรึกษาใกล้บ้านนะคะ